Ay. Been it, been it, been it. Win been die, been it, been it, been it, bro, been it, ay.
อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลา สถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียว พร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนามจีจีโหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน พี ซี วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเองละเลงข่าวนะครับรายการที่นำเอาประเด็นฟุตบอลมาขยี้มาขยายมาเขย่ามาพูดคุยและวิเคราะห์ร่วมกับผู้ชมทุกคนนั่นเองนะครับวันนี้มาแปลกมากครับเพราะว่าไม่ได้มาคนเดียวแต่ว่ามีหนึ่งในกูรูฟุตบอลไทยมาอยู่กับผมด้วยเพราะว่าประเด็นที่เราพูดคุยทุกคนได้เห็นในภาพปกไปแล้วนะครับคือประเด็นของกวินทร์ธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้เนี่ยสุดท้ายดีลระหว่างกวินทร์ที่จะต้องย้ายไปทีมนั้นทีมนู้นทีมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในดีลนี้เราต้องคุยกับตัวจริงของบอลไทยครับวันนี้เลยพาพี่เต่ามาด้วยพี่เต่าคุยกับแฟนๆผมหน่อย
ครับ สวัสดีครับ ผมเต่าเองขอบสนามครับผม
ไม่ใช่ของผมเออพี่เต่าเป็นบรรณาธิการของขอบสนามบอลไทยนะฮะใครไปติดตามก็ไปดูได้แฟนเพจขอบสนามบอลไทยถ้าเรื่องบอลไทยนี่ไม่มีใครรู้มากเกินไปกว่าพี่เต่า
ครับ โอ้ มีครับ
<laughs> เรียกว่าอวยกันสุดๆอ่ะเข้าเรื่องดีกว่าครับพี่เต่าครับเรื่องราวของกวินทร์ครับจริงๆแล้วเนี่ยดีลของกวินทร์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงสามปีที่ผ่านมา
คือถ้าเกิดย้อนกลับไปจริงๆเนี่ย กวินทร์ธรรมสัจจานันท์ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูคนแรก
อืม
นะฮะของเมืองไทยที่ได้ไปค้าแข้งต่างประเทศไปเล่นในลีกยุโรปด้วย
อืม ครับ อืม
นะฮะกับ โอ เอช ลูเวนในลีกเบลเยียม
ครับ
นะฮะตอนแรกนี่เป็นทีมในลีกลีกล่างอ่าไม่ไม่เชิงลีกล่างลีกรอง
อ่า ลีกรองลงมา
อ่านะฮะปีถัดมาเนี่ยก็เลยเป็นตัวสำรอง
อ่า
ไอตอนที่อยู่
ลีกรอง
ลีกรองเนี่ยได้ลงสนามนะ
อ่า
อ่าเรียกได้ว่าเบียดขึ้นมาเป็นมือหนึ่งก็ว่าได้
อ่า
อ่านะฮะแต่ว่าพอทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุด
อืม
โอ เอช ลูเวนก็มีการเปลี่ยนโค้ช
อืม
นะฮะแล้วก็ทำให้กวินเนี่ยตกไปเป็นมือสองเป็นสำรองและแทบจะไม่ได้ลงเล่นเลย
ครับ อืม
จนมาถึงปีที่สามก็คือปีล่าสุดเมื่อ สองพันยี่สิบ
ครับ
กวินก็เลยต้องการลงเล่นน่ะ
อ่า
อ่าสุดท้ายก็ไปจบที่ญี่ปุ่น
ครับ
ในศึกเจลีกกับทางคอนซาโดเรซัปโปโรตอนแรกก็คิดว่าเออนี่แหละเป็นลีกที่เหมาะสมนะฮะกับกวิน
ครับ น่าน่าจะต้องได้เล่น
เพราะว่ายุโรปเนี่ยมันดูคือโอเคแหละไปเล่นกับ โอ เอช ลูเวนที่ไม่ใช่ลีกแบบใหญ่ขนาดนั้น
อืมอืม
นะฮะแต่ว่าในทีมก็มีการแข่งขันสูงอ่ะผู้รักษาประตูใน โอ เอช ลูเวนมีตั้งหลายคนนะตอนนั้นน่ะ
อ่า
เออสุดท้ายกวินก็ไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมเขาก็เลยต้องขวนขวายเอาตัวเองเนี่ยไปหาที่ลงให้ได้
ครับ
ก็ไปลงที่ซัปโปโร
ครับ
คิดว่าจะได้เล่นแล้วนะฮะ
อืม
ว่าประตูมือหนึ่งของซัปโปโรตอนแรกเนี่ยเป็นเกาหลี
อืม
ติดต้องไปเกณฑ์อาหาร
อ่า
เออก็ย้ายกลับไปบ้านเกิด
ครับ
ก็คิดว่ากวินเนี่ยน่าจะกลายมาเป็นมือหนึ่งของทีมแต่สุดท้ายปีที่แล้วอย่างที่เราทราบกันกวินก็ไม่ได้ลงเล่นเลยในฟุตบอลเจลีก
อ่า อืม อืม
ทำให้ ปีนี้นะฮะกวินอยากที่จะกลับมาเล่นที่เมืองไทยเพราะเป็นโอกาสดีว่าฟุตบอลไทยเนี่ยเขาขยับโปรแกรมมาเตะข้ามปี
ครับ อ่า
อ่าครึ่งฤดูกาลหลังทำให้ตลาดเนี่ยมันเปิด
อืม
มีช่องว่างที่จะกลับมาเล่นในเมืองไทยมีหลายทีมให้ความสนใจ
อืม
นะฮะแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถจบดีลกับสโมสรในเมืองไทยได้
เอาล่ะ ถึงตรงนี้ผมว่าหลายคนคงรู้อยู่แล้วนะครับ
อืม
ว่าสโมสรในเมืองไทยที่มีชื่อมาพัวพันเกี่ยวกับกวินเนี่ย
ครับ
มีกี่ทีม แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดคือณเวลานี้ที่เราคุยกันเนี่ยก็คือกวินต้องกลับไปยังต้นสังกัดเดิม
อืม อ่า
นะคือลูเว่นนั่นเอง แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นมาพูดถึงดิวกันหน่อยดีกว่า
ครับผม
สองชื่อที่มีเข้ามาฮะพี่เต่าท่าเรือและเมืองทองซึ่งเป็นต้นสังกัดเดิมของกวินอยู่แล้ว
ครับ อืม
เอาเริ่มจากท่าเรือก่อน
ครับ
กระแสแรงมากถึงขนาดที่เนี่ยคุณดูอินเสิร์ตนะฮะ ทุกคนหลายช่องประกาศกันไปหมดดิวกับท่าเรือแล้วตกลงนู่นนี่นั่นสื่อลงหมดเลย
อืม ครับ
สุดท้ายมาดามแป้งแถลงว่าไม่ยังไม่ลุล่วง แล้วก็กวินไม่ได้มาอยู่กับท่าเรือนะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นในดีลนี้ครับพี่เต่าในมุมมองของกูรูฟุตบอล
คือตอนแรกพอมีข่าวว่ากวินอยากจะกลับมาเมืองไทยเนี่ยท่าเรือเป็นทีมแรกที่แสดงความสนใจ
อืม อืม
อยากจะได้ตัวมาเพราะว่าปีหน้าเนี่ยการท่าเรือจะไปเล่นฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกปีหน้าคือปีนี้แหละอ่าปี
ครับ อ่า ปีเนี้ย
สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมาดามแป้งอยากได้ผู้รักษาประตูมายกระดับ
อืม
ของทีมการท่าเรือ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วในสัญญาของกวินกับ โอ เอช ลูเว่นเนี่ยเขามีอยู่ว่าถ้าจะกลับมาเมืองไทย
ครับ
ทีมแรกที่มีโอกาสเจรจากับกวินก่อนก็คือ เอส ซี จี เมืองทอง
อ๋อ มันเขียนระบุไว้ในสัญญา
อ่าที่เป็นต้นสังกัดเก่า
อ่า
คราวนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าถ้าเมืองทองอยากจะได้กวินกลับมา
อืม
จะได้สิทธิ์คุยก่อนการท่าเรือ
ครับ
แต่ตอนนั้นเมืองทองก็ยังไม่มีข่าว
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่าเรือยื่นข้อเสนอมาแล้วโอเอชลูเว่นก็ต้องไปถามเมืองทอง
อืม
ว่าเอ้ยมีการท่าเรือนะอยากจะได้กวินคุณจะสนใจหรือเปล่าอะไรยังไงเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นไปตามสัญญาไงต้องคุยกับทางเมืองทองก่อนเพราะตอนแรกเหมือนเมืองทองก็คือใจจริงเนี่ยผมว่าเมืองทองก็อยากได้กวินกลับไปนั่นแหละเพียงแต่ว่าด้วยเรื่องของค่าเหนื่อย
อ่า ครับ อืม อืม
เรื่องของผู้รักษาประตูในทีมเมืองทองตอนนี้ก็มีดังวันลำอยู่
ครับ
นะฮะมีสมพรยศอยู่การจะเอากวินกลับไปเนี่ยมันก็ต้องเอาไอ้สองคนที่มีอยู่เนี่ยถ่ายเทก่อน
อืม
นะฮะคราวนี้เนี่ยพอคุยกับการท่าเรือเหมือนทุกอย่างจะเรียบร้อย
ครับ
นะฮะเพราะว่ามาดามแป้งก็พร้อมจ่ายทุกอย่างอ่ะ
อืม
ให้เกือบจะเทียบเท่ากับกวินเล่นอยู่เจลีกด้วยซ้ำไป
โอ้โหอันนี้คือข้อมูลวงในเลย
อ่า
อ่า
นะฮะคือมันมีทีมเดียวอ่ะที่สนใจกวินจริงและพร้อมจ่ายกวินแบบเต็มๆโดยที่ไม่ต้องให้ โอ เอส ลูเว่นมาช่วย นะฮะก็คือการท่าเรือ
อืม อืม
แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยเป็นการท่าเรือที่ออกมาปฏิเสธข่าวก็คือมาดามแป้งแต่ว่าก่อนที่มาดามแป้งจะออกมาปฏิเสธข่าวมันมีก่อนวันนั้นอีก
ครับ อืม
เมืองทองโดยข่าวเนี่ยมาจากทางสยามกีฬาก็คือคุณรณฤทธิ์
ครับ
ซื่อวาจาหรือว่าพี่เป้
พี่เป้ อืม
ออกมาบอกว่าเมืองทองไม่มีความสามารถที่จะดึงตัวกวินกลับมา
อืม
ด้วยเรื่องค่าเหนื่อย
โอ
อ่านะฮะไม่ไม่พร้อมจ่าย
้ อ่า อ่าฮะ
เยอะขนาดนั้นแล้วก็เหมือนกับว่าไม่เอาละ
อืม
เมืองทองเนี่ยไม่เอาละแล้วก็พี่เป้บอกเองด้วยว่ากวินจะย้ายไปอยู่การท่าเรือ
อันนี้คือพูดออกมาแล้วด้วย
งงไหม ใช่ข่าวมาอย่างนี้เลย
โอ้โห
นะฮะวันเสาร์
อันนี้คือเป็นข่าวที่ออกมาบอกถูกไหมฮะ
อ่าในวันเสาร์แต่ว่าพอวันอาทิตย์ต่อมา
อ่า
ประมาณ สิบโมง
ครับ
คุณแป้งก็
สวนเลย
ไม่เชิงสวน ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในการเจรจาดีลเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยข่าวของเมืองทองออกมาปฏิเสธเนี่ยมันเกิดขึ้นวันเสาร์
อ่า ครับ
ก็คิดว่าวันอาทิตย์เนี่ยการท่าเรือจะต้องมีการชูเสื้อ
เออ
หรือว่าก็มีการยืนยันเพราะเออยังชูเสื้อไม่ได้เพราะว่ากวินกักตัวอยู่
อ่า
ก็อาจจะเป็นการลงประกาศว่าได้ตัวกวินอะไรแบบเนี้ยแต่กลายเป็นว่าคุณแป้งออกมาบอกว่าไม่ได้สนใจกวินแล้ว
อืมอืม อืม
ไม่ได้สนใจตรงนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าดีลมันไม่สำเร็จ
อืม อืม
การเจรจามันไม่สำเร็จ แล้วก็กวินไม่เลือกที่จะไปท่าเรือ
อืม
นะฮะ แล้วก็คุณแป้งก็พูดในข่าวด้วยว่ากวินต้องการจะกลับไปเมืองทอง
โอ้โห งงหมดเลย
งงไหม
งงมากคือ
ผมยังงงเลย
เดี๋ยวผมง่ายๆนะฮะ ก็คือกวินเนี่ยมาถึงครั้งแรกมีสิทธิ์คุยกับ เอส ซี จี เมืองทองก่อนตามสัญญา
ครับ
แต่ว่าท่าเรือเนี่ยก็ยื่นเจตจำนงว่าอยากคุยกับกวิน
อืม
เสร็จปุ๊บพอคุยเสร็จนะฮะ ผ่านไปสักพักหนึ่งเมืองทองออกมาบอกว่าเมืองทองไม่สามารถเจรจากับกวินได้นะในการดึงตัวและกวินอาจจะไปอยู่กับท่าเรือ
อืมครับ ครับ
เช้าวันต่อมาคุณแป้งบอกว่าท่าเรือก็ไม่สามารถเจรจาเจรจากวินได้และกวินจะกลับไปอยู่กับเมืองทอง
อืม
นี่คือนี่คือความโอลหม่านของดีลนี้
อ่ะ พูดถึงกวินเนี่ยใจจริงผมว่าเขาอยากกลับมาเมืองทองอยู่แล้วแหละ
เออ
เพราะว่าด้วยความที่เขาเกิดมาจากเมืองทองอยู่มากับเมืองทองเขาคงอาจจะส่วนตัวนะ
เออ
ผมคิดเองว่าเขาคงจะแบบทำใจลำบากที่จะไปเล่นให้กับทีมอื่น แล้วต้องมาเจอกับเมืองทองอะไรแบบเนี้ย
อืม
คือถ้าเกิดเมืองทองเอาเขาไปได้อะผมว่าเขาอยากไปอยู่กับเมืองทองแต่พอสุดท้ายเนี่ยมันคุยรายละเอียดนู่นนี่นั่นไม่ลงตัว
อืม
มันก็เลยเป็นโอกาสที่การท่าเรือจะได้คุยบ้าง คือเมืองทองเนี่ยไม่จบตรงที่ค่าเหนื่อยไม่ถึง
อืม
อันนี้พูดตรงๆ
อืม
ส่วนการท่าเรือค่าเหนื่อยถึง แต่ใจนักเตะไม่ได้อยากไปท่าเรือ
อืม อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเป็นเป็นการวิเคราะห์นะ
มันก็เลยไม่จบ
ถูกไหมเพราะว่าตัวเลขเนี่ย
อ่า
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้เห็นอยู่แล้ว
ครับ
เราไม่ได้เห็นอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าก็เป็นเชิงวิเคราะห์แล้วกันนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
อ่ะ ต่อครับพี่
เออก็ประมาณนั้นก็เลยสุดท้ายมันไม่จบกับสองทีมนี้แต่สุดท้ายเนี่ยข่าวก็ยังบอกอีกว่าเดี๋ยวเมืองทองน่าจะเอากลับไป
อืม
เพราะการท่าเรือเนี่ยคุณแป้งบอกไม่เอาละ
อ่า
ไม่สนใจละ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้วันที่
อืม
ห้า มกราคมเป็นวันสุดท้ายของตลาดนักเตะไทยลีก
ครับ
จะปิดตอน ห้าโมงเย็น
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็วิ่งวุ่นกันตลอดเลย เมืองทองก็พยายามจะดึงตองกลับมาให้ได้
อืม
โดยที่จะให้ โอ เอส ลูเว่นเนี่ยมาช่วยค่าเหนื่อยครึ่งหนึ่ง
หมายถึงเป็นดิวยืม
ยืมอยู่แล้วเพราะว่ากวินเนี่ยมีสัญญากับ
เออ
โอ เอส ลูเว่นอีกสองปี
อ่า
แต่ลูเว่นเนี่ยเขาบอกว่าทีมไหนอยากจะได้เนี่ยคุณเอาไปได้เลย ถ้าจะซื้อก็คือไม่มีค่าตัว ถ้าคุณจะคว้าไปเลยแล้วก็พร้อมที่จะมอบสัญญาแบบ
โอ้ อืมอืม อืม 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 อืม
เกินสัญญาของลูเว่นไปอ่ะโดยไม่มีค่าตัว
อืม
อะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดทีมไหนไม่พร้อมที่จะดึงไปแบบทั้งสัญญาเนี่ย
ก็ ก็ยืม
ก็ยืมไปแล้วคุณก็ไปจ่ายค่าเหนื่อยเอง
อืม อ่า
อะไรแบบเนี้ย
ครับ
คือจะไม่เอาอะไรเลยลูเว่นอ่ะเพราะว่าก็อยากให้กวินได้กลับมาเมืองไทยด้วย
คือบอกอย่างนี้ก่อนลูเวนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่คนไทยดูแลอยู่เหมือนกัน
อืม ก็เจ้าของเดียวกับเลสเตอร์ซิตี้นั่นแหละ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการเจรจาของคนไทยด้วยกัน ผมเชื่อว่าประธานสโมสรก็อยากจะเห็นกวินได้มีโอกาสลงเล่นแหละแต่สุดท้ายพอไปดิวกันบนโต๊ะพอมันคุยเจรจากันบนโต๊ะที่เป็น
ครับ อืม ครับ
business และเป็นธุรกิจแล้วเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้น
อืม
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลสุดท้ายผมสรุปย่อๆ
ครับ
ก็พอไปดิวเมืองทองจะไปดิวก็จ่ายไม่ได้
ครับ
ต้องให้ลูเว่นมาลูเว่นก็ไม่เอาเหมือนกัน
มาช่วยครึ่งหนึ่งก็เหมือนว่าตามข่าวเนี่ยลูเว่นก็พยายามถึงที่สุดอะที่จะให้ดีลมันลุล่วงไปไปจนได้อะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอน สิบห้า นาทีสุดท้าย
สิบอันนี้คือสิบห้านาทีเลยเหรอ
อ่าเขาบอกประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที เพราะถ้าเกิดเกิน สิบห้า นาทีเนี่ยมันทำอะไรไม่ทันละ ถ้าจะจบมันต้องจบภายใน
อ่า
สิบห้า นาที เรื่องเอกสารเรื่องอะไรนู่นนี่นั่น
อ่า อ่า
แต่สุดท้ายเนี่ยมันมีบางอย่างที่ผมคิดว่าก็มีกวิน
อืม
มีเอเย่นของกวิน
อืม
มีโอเอสลูเว่น มีเมืองทองที่รู้
อืม
ว่าทำไมดีลมันไม่จบ
สาเหตุมันคืออะไรตรงนี้เราไม่รู้จริงๆแต่ว่านี่คือการวิเคราะห์และคาดเดานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องทั้งหมดแต่ว่าถ้าจะวิเคราะห์ออกมาเพิ่มเติมพี่เต่า
อืม ครับ
สาเหตุที่ทำให้ดิวไม่ราบรื่นจริงๆเห็นว่ามีประมาณ
อืม
สามถึงสี่ ข้อในมุมมองพี่เต่า
ครับผม
อย่างแรกเลยคือคืออะไรฮะ
คือไม่ราบรื่นเนี่ยทั้งกับทางการท่าเรือด้วยกับเมืองทองด้วยกับสโมสรอื่นๆ
อืม ครับ
เพราะว่าจริงๆไม่ได้มีแค่สองสโมสรนี้
เอ้าเหรอ
มันยังมีทีมอื่นที่พร้อมจะสอดแทรกเข้ามา
อ่า
เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน
อ่า
อ่า เอาเรื่องที่ว่าสุดท้ายแล้วทำไมดีลมันไม่จบ
อ่า
เอาเรื่องของค่าเหนื่อยก่อน
อืม
ค่าเหนื่อยของกวินเนี่ยรับอยู่กับโรเว่นเนี่ยเกือบหลักล้านเหมือนกันต่อเดือน
เจ็ดหลัก
อ่า ต่อเดือน
โอ้ครับ
ไปอยู่กับซัปโปโรเนี่ยก็มีเจ็ดแสน
ครับ
แปดแสนอ่ะ
อ่าก็หกหลัก
แต่พอจะกลับมาเมืองไทยเนี่ยทีมที่พร้อมจ่าย เจ็ดแสน ถึง แปดแสน เนี่ยตามค่าเหนื่อยที่กวินรับอยู่เนี่ย
อืม
ก็มีการท่าเรือ
อืม
ที่พร้อมจ่ายแล้วก็สนใจ
ครับ
จริงๆก็มีทีมอื่นที่พร้อมจ่ายได้
ครับ
บุรีรัมย์ก็พร้อมจ่าย แต่บุรีรัมย์อาจจะยังไม่ได้สนใจในตลาดรอบนี้
อืม อ่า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 
ทรูแบงคอกก็พร้อมจ่ายแต่ทรูแบงคอกอาจจะยังไม่ได้ต้องการผู้รักษาประตูเข้ามาแทนที่มือหนึ่งของเขาตอนนี้
ครับ อืมณเวลานี้
สมุทรปราการก็พร้อมจ่ายอันนี้พูดถึงทีมที่พร้อมจ่ายนะ
มัน
ยังไม่ได้เราไม่ได้
อ่ายังไม่ได้พูดถึงว่ากวินอยากไปไหน
ไม่ได้พูดถึงว่าเขาสนใจกวินหรือเปล่า พูดถึงว่าทีมที่มีศักยภาพในการจะจ่ายค่าเหนื่อยให้กวิน
เออ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องโอเคนะฮะอ่ะทีนี้เรื่องของค่าเหนื่อยก็เป็นหนึ่งปัจจัย
อ่า นะฮะ อ่า เพราะถ้าเกิดเมืองทองจ่ายไหวที่จบแล้ว
อ่า อ่า
ก็กวินน่าจะไปเมืองทองแน่นอนอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืมนะฮะ ส่วนเรื่องที่สอง
ครับ
ฟอร์มการเล่น
ทำไมอ่ะ
ฟอร์มการเล่นของกวิน อย่าลืมว่าเขาไม่ได้เล่น คือไม่ได้ลงสนามแบบต่อเนื่องมาสองปีแล้วนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ตอนอยู่เบลเยียม แล้วก็มาอยู่ที่เจลีก
ครับ ครับ
การไม่ได้เล่นต่อเนื่องมาเลยเนี่ย ถามว่าถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของสโมสรในเมืองไทยเนี่ย เรื่องค่าเหนื่อยก็เรื่องหนึ่งละ แล้วการที่คุณจะไปทุ่มเอากวินกลับมา
อืม
แล้วคุณยังไม่รู้ว่า เอ้ย มันจะเหมือนเดิมไหมเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะ
เพราะว่านักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นเกือบ สองถึงสาม ปี
ในตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วย
ในและและในในในเวลาระยะเวลาขนาดนี้ในตำแหน่งผู้รักษาประตูเรื่องของความมั่นใจเรื่องของเกมจริงๆเก้าสิบนาทีเนี่ยไม่ได้ลงเกมสำรองเงี้ยมีปัญหาเหมือนกันในแง่ในแง่ของสภาพความฟิตผมว่าก็เป็นปัจจัยแต่ว่ากวินคงฟิตอยู่แล้วแต่เรื่องของความมั่นใจ
อืม ครับ อ่า อืม เพราะผู้รักษาประตูเนี่ยถ้าไม่ลงมันเรื่องความมั่นใจมีผล
อืมสำคัญสำคัญมากอ่ะโอเคหลังจากเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วนี่คือสองประเด็นอันที่สาม
อืม ครับ การการันตีตัวจริง เพราะว่าถ้าระดับกวินเนี่ย
อืม
ถามว่าถ้าเกิดจะกลับมาเมืองไทยเนี่ย กวินอยากจะเล่นเป็นมือหนึ่ง หรือว่าอยากจะมานั่งเป็นสำรอง
มือหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ เป็นมือหนึ่ง แล้วคราวนี้พอเราไปดูรายชื่อแต่ละทีมเนี่ย เขาก็มีมือหนึ่งที่เป็นตัวที่เขาไว้ใจได้อยู่แล้วอ่ะ อ่ะ พูดถึงการท่าเรือแล้วกัน การท่าเรือเนี่ยมีผู้รักษาประตูสามคนตัวหลักตอนนี้เป็นวรวุฒิศรีสุภา
อ่า ครับ ครับ
ซึ่งฟอร์มก็โอ้โห
ดีมาก
ทีมอื่นก็จ้องอยากจะได้ตัวอยู่เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ยังมีรัตนัยสองแสนจันทร์ที่ก่อนหน้านี้ตอนวรุษเจ็บเขาก็เป็นมือหนึ่งแล้วก็ฟอร์มดี
อ่า เป็นมือหนึ่ง อ่า
พอคราวนี้ถ้าเกิดจะไปกวินก็ต้องคิดละไปมันก็ต้องไปแย่งสองคนนี้ก่อน ไม่ใช่ว่าไปแล้วไปเป็นมือหนึ่งเลย
อืม อืม
ไอ้สองคนนี้ที่มันฟอร์มดีอยู่มันจะยังไง
อืม
ในส่วนของกวินเองก็อาจจะไม่ไม่มั่นใจว่าเอ้ยผมไปแล้วจะเป็นมือหนึ่งหรือเปล่า แล้วการท่าเรือไม่รู้ว่าในสัญญาเนี่ยการันตีมือหนึ่งให้กวินหรือเปล่า
อืม อืม
อะไรแบบนี้มันอาจจะเป็นส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ดิวมันเจรจาไม่ราบรื่น
อ่า
อ่า
สุดท้ายก็ทำให้ทั้งหมดทั้งมวลจากสามเหตุผลก
ครับ
็จบที่ดีลมันไม่ลงตัวอยู่ดี
อืมนั่นแหละ
นะฮะก็ก็กลายเป็นเหตุผลทั้งหมดที่เรามานั่งคุยเรามานั่งวิเคราะห์กันในเรื่องของดีลนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องบอกคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่เราพูดกันจริงๆเมื่อวานนี้ก็มีการออกมาพูด
ครับ อืม
ของกวินเหมือนกัน
ครับ
ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังละกันนะฮะกวินบอกว่าสวัสดีครับทุกคนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอย่างได้เห็นกันว่ามีข่าวต่างๆออกมาหลายข่าวเกี่ยวกับอนาคตของผมมีบางเรื่องในข่าวที่คลาดเคลื่อนไม่ตรงกับความเป็นจริงและบางเรื่องผมเองก็ทราบจากในข่าวพร้อมๆกับทุกคนแต่วันนี้มีข้อสรุปสุดท้ายเรียบร้อยแล้วคือผมจะกลับไปที่ โอ เอส Leuven เพราะล่าสุดผมเพิ่งได้คุยกับทาง โอ เอส Leuven ทีมอยากให้ผมกลับไปต้นสังกัดก่อน
อืม
ผมขอ question mark ได้ไหมฮะ
ครับ
คำว่ากลับไปต้นสังกัดก่อน
คืออันเนี้ยมันเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าสุดท้ายคุณหาทีมในไทยลีกไม่ได้ไงคุณก็ต้องย้อนกลับไปที่ต้นสังกัดเก่าก็คือ
อ๋อ
โอ เอส ลูเว่น มันเป็นตามเงื่อนไขสัญญา
ผม ผมผมเข้าใจแล้วต้นสังกลับไปต้นสังกัดก่อนหมายความว่ามีสิทธิ์ที่ก็ไม่ได้หมายความว่ากวินจะลงเอยที่ โอ เอส Leuven
ใช่เพราะว่าตลาดไทยลีกปิด
ถูกไหม แต่ตลาดอื่นยังเปิด
อ่ะสมมุติตลาดกัมพูชาเปิดคุณย้ายไปกัมพูชาเออ
อ่าเวียดนามเปิดพองานจะลาย
อ่ะเวียดนามมาปิดไปแล้วเอาเอาความเป็นไปได้แล้วกันเจลีก
<laughs> อ่าเจลิก
ตลาดเจลีกของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเขาก็จะเปิดแล้วก็สามารถย้ายตัวได้ถ้าเกิดมีทีมในเจลีกสนใจกวินก็ยังเจรจาต่อจากนี้ได้แต่ว่าตอนเนี้ยมันยังไม่มีทีมไหนยื่นเข้ามา
อ่า อ่า โอเค อ่า ก็กลับไปก่อน
เออก็ต้องกลับไป โอ เอส ยูเว่น
อ่า
อันนี้มันเป็นมันไม่ใช่เรื่องน่าสงสัยอะไรมันเป็นไปเป็นไปตามสัญญา
โอเค อ่ะทีนี้ต่อนะครับกวินบอกว่าผมอยากจะขอบคุณสโมสร
อืม
เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและสโมสรการท่าเรือเป็นอย่างสูงที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวผมนั่นแปลว่าดีลเกิดขึ้นจริงนะครับและเห็นว่าผมจะสามารถมีประโยชน์กับทีมได้ข้อเสนอที่สองทีมกรุณาให้ผมทั้งเรื่องค่าเหนื่อยและรายละเอียดต่างๆคือดีมากนะฮะและจริงๆผมก็ไม่ได้ติดขัดอะไรแล้วฉันมาร์กเลยนะ
ครับ อืม
คือค่าเหนื่อยดีมากรายละเอียดต่างๆดีมากและเจ้าตัวไม่ได้ติดขัดอะไรแล้วแต่ด้วยยังมีอีกหลายประเด็นอ่าซึ่งไม่ได้บอกว่าคืออะไรนะครับรวมทั้งเรื่องของเวลามาเกี่ยวข้องหมายความว่าดิวไม่จบใน
ครับ ครับ
สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสิ
อืมก็อย่างที่ผมบอก
ใช่ไหม มาทำให้ในที่สุดดิวไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในตอนนี้สำหรับผมผมได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วในทุกขั้นตอนของการพูดคุยบนพื้นฐานความเคารพและการให้เกียรติกับทุกฝ่ายผมขอขอบคุณคุณแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเป็นอย่างสูงผมต้องขอโทษคุณแป้งอีกครั้งที่ในตอนแรกผมต้องปฏิเสธข้อเสนอนั้นด้วยเหตุผลตามที่ได้เรียนคุณแป้งไปนั่นแปลว่ามีแค่คุณแป้งกับกวินที่รู้ว่าเหตุผลคืออะไรนะครับคุณรู้ไหม
ครับ อืม ครับ ก็ที่คุณแป้งบอกว่าที่กวินปฏิเสธเนี่ยเพราะว่ากวินต้องการจะกลับไปตอบแทน เอส ซี จีเมืองทอง
อ่ ก็พอฟังพอฟังได้นะก็น่าจะใช่นะเพราะกวินก็ดูจะเป็นคนที่แบบ
อืม ครับ ก็อย่างที่ผมบอกเพราะกวินตั้งใจกลับมาเนี่ยผมว่าเขาตั้งใจกลับมาเมืองทองอืม
เมืองทองอืมนะครับโอเคไปต่อนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าผมขอขอบคุณลุงระวิโหลทองพี่ป๊อกพี่เป้และสโมสรเมืองทองผมเติบโตที่นี่ผมมีวันนี้ได้ส่วนหนึ่งก็เพราะเมืองทองที่นี่จึงเป็นเหมือนบ้านและครอบครัวที่ผมเคารพครับและผมอยากจะขอบคุณผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านที่กรุณาให้คำแนะนำที่ดีกับผมมาโดยตลอดรวมถึงพี่ๆพี่ดอยเอเจนต์ของผมที่ช่วยประสานงานให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมขอบคุณคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาและผู้บริหาร
อืม ครับ อืม
King Power ที่เปิดโอกาสให้ผมตลอดเวลาที่ผ่านมาการได้ออกไปทำตามความฝันทั้งในฟุตบอลลีกของยุโรปและเจลีกของญี่ปุ่นเป็นสิ่งที่ผมดีใจและภูมิใจที่ได้ต่อสู้อย่างเต็มที่ในฐานะนักฟุตบอลไทยคนหนึ่งแม้จะมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่ท้าทายและช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากและตอนนี้ผมพร้อมที่จะกลับไปต่อสู้อีกครั้งด้วยความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดจะพยายามทำงานหนักต่อไปเพื่อโอกาสในการได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่สนับสนุนผมมาโดยตลอดก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับขอบคุณครับกวินธรรมสัจจานันท์ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม อืม ครับ อยากจะย้อนกลับไปตรงดีลการท่าเรือสักนิดนึงเพราะว่ากวินบอกว่าที่ตอนแรกผมปฏิเสธไป
อืม เออ
แสดงว่าความคิดของกวินเนี่ยสมมุติถ้าการท่าเรือหวนกลับมารอบสองไม่แน่แต่เขาบอกว่าที่ตอนแรกปฏิเสธไปเพราะว่าคุณแป้งบอกว่าในเมื่อปฏิเสธแล้วเซโนแล้วไงการจะหวนกลับมารอบสองมันเป็นไปไม่ได้พอเขาเนี้ยย้อนกลับไปเมืองทองอีกครั้งหนึ่งที่กวินบอกว่าทุกอย่างลงตัวแล้วแสดงว่าเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยเมืองทองกับ โอ เอช ลูเว่นน่าจะมีการตกลงอะไรได้บางอย่าง
อืม
ที่จะทำให้ไม่ติดขัดละแล้วมันมีเรื่องอยู่นิดเดียวที่กวินบอกว่าที่เขาไม่ได้บอกอ่ะ
เออ
นั่นแหละ
ผมว่าคือเรื่องนั้นแหละ
ที่มันทำให้ดีลไม่สำเร็จและเรื่องระยะเวลาด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือผมเข้าอกเข้าใจแล้วกันแล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกกวินมากๆเลย
อืม ครับ แต่กวินเนี่ยถ้าเกิดใครที่เคยสัมผัสอย่างผมเนี่ยเป็นนักข่าวตั้งแต่กวินยังขึ้นมาเล่นซีเกมอ่ะ
อืม ยังโนเนม เออ
ไม่ถึงกับโนเนมแต่ว่าอายุเขายังน้อยอยู่อ่ะตอนนั้นอ่ะเขาเป็นนักเตะเสมอต้นเสมอปลายในที่นี้หมายความว่าเจอทีไรเขาไหว้ทุกที
เออ อันนี้เรื่องจริง
ไหว้นักข่าวทุกคนด้วยแล้วคุณจะไปคุยอะไรเขาเขาคุยหมดขอสัมภาษณ์สัมภาษณ์ได้หมดเขาไม่อ่ะมันมีนักบอลบางคนที่
ถูกต้อง เขาคุยหมด บางคน
บางทีเราไปเขาอาจจะอารมณ์ไม่ดีอาจจะเหวี่ยงหรือแบบ
<laughs>
ให้สัมภาษณ์แบบไม่เต็มใจแต่กับกวินนี้ไม่ใช่
อ่า คือพี่
นี่คือสิ่งที่กวินเป็นนักฟุตบอลที่นิสัยดีผมกล้าการันตีว่านี่คือนักฟุตบอลนิสัยดีที่สุดในประเทศไทย
อ่ะอันนี้ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งผมต้องบอกว่าผมเห็นอกเห็นใจพี่ตองมากๆแล้วก็
อืม ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องในในฐานะพวกเราสองคนนะฮะในฐานะที่เป็นตัวแทนของเพจขอบสนามแล้วกัน
อืม อืม
ก็ขอให้พี่ตองสู้
ครับ
แล้วก็ขอให้ได้ต้นสังกัดแล้วก็ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะฮะเป็นกำลังใจให้อยู่เสมออยากให้พี่ตองได้ลงเล่นแล้วก็กลับมาอยู่ในความผมใช้ว่าเก่งอยู่แล้วล่ะแต่กลับมาอยู่ในเส้นทางฟุตบอลที่พี่ตองฝันเอาไว้
ตอนนี้กวินอายุสามสิบ
อืม
หลังจากนี้มันจะยังไง ตอนนี้มันมีอยู่สามทางเลือกของกวิน
อืม ยังไง
ก็คือกลับไปสู้ที่ โอ เอช ลูเว่นเพราะว่าตอนนี้ผู้รักษาประตูของลูเว่นเนี่ยเขาบอกว่าขาดมือสอง
ครับ ครับ
กวินก็ต้องไปเป็นมือสองแล้วก็สู้เพื่อที่จะยึดมือหนึ่งกลับมา
อืม อืม
นะฮะถ้าได้เนี่ยโอกาสที่จะเล่นอยู่ในลีกยุโรปต่อก็ยังมีสูง โอกาสที่สองก็คือในระหว่างที่ก่อนจะกลับไปลูเว่นเนี่ย
ครับ
ถ้ากวินยังอยากหาทีมในเจลีกหรือว่าทีมในลีกเอเชีย ซึ่งเอเชียผมว่ายากจะมีก็แค่เจลีกนี่แหละ
อืม
ก็ต้องหาทีมใหม่ในเจลีกให้ได้
อืม
หรือไม่สุดท้ายก็ต้องรอจบฤดูกาลไทยลีก แล้วก็ไปเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะที่จะหาทีมในไทยลีกกลับมาใหม่
อืม
เพราะล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่ามีทีมที่พร้อมจะดึงกวินกลับมา แต่ว่าไม่ใช่ฤดูกาลนี้
อืม
ต้องรอจบฤดูกาลก่อน
โอเคสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่ากวินธรรมสัจจานันท์ไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมเปล่าเลยครับแต่ว่าความยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้การเจรจาบางอย่างเป็นความลำบากใจเหมือนกัน
ครับ อืม
นะฮะมันเก่งจนทำให้ดีลบางดีลมันไม่สามารถสำเร็จได้นะฮะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าไอ้
ครับ อืม
crack บางอย่างที่ทำให้มันไม่เกิดขึ้นมันคืออะไรแต่ว่านี่คือการวิเคราะห์ทั้งหมดวันนี้ต้องขอบคุณพี่เต่ามากนะฮะ
ครับ อยากนิดเดียว
อ่ะเพิ่ม
ถ้ามันไม่เกิดสถานการณ์โควิดเนี่ย และสุดท้ายเนี่ย ถ้ากวินอยากกลับเมืองไทย ผมว่ากวินหาทีมได้
อ่าผมมั่นใจ
แต่ว่ามันมีโควิดนั่นแหละ มันเลยสุดท้ายไม่จบนะฮะ
ได้ครับ อ่าอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่เต่านะฮะที่มา featuring กับเกมเองละเลงข่าวในอนาคตเดี๋ยวคงได้เห็นพี่เต่าใน YouTube ขอบสนามมากขึ้น
ครับผม
นะฮะมีรายกงรายการอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวรอดูแล้วกันเชื่อว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับขอบสนามบอลไทยจะเป็นอีกหนึ่ง community ที่ทำให้แฟนๆฟุตบอลไทยเนี่ยได้สนุกสนานกับการดูฟุตบอลแล้วก็เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระความรู้ที่ผมใช้คำว่าลึกกว่าที่ไหนรอติดตามแล้วกันครับวันนี้ขอบคุณพี่เต่าฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับให้เกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามบอลไทยที่สำคัญอย่าลืมไปให้กำลังใจพี่กวินกันเยอะๆนะครับวันนี้เกมเองลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hey. Been it, been it, been it. Win, been die, been it, been it, bro, been it. Hey.